ครูจะมาบอกทุกคน เคล็ดลับทำยังไงจักรแล้จะขาว ใครที่ไปส่องจักรแล้ตัวเองแล้วดำปิ๊ดปี ทุกคนหรือฝ้าหนา หรือผิวแห้งกร้านเนี่ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอ่ะโอ้ยอยากให้ทุกคนมาสัมผัส มีวิธีมาบอก สองอย่างรับประกันใช้ได้เป็นปี คุณลงทุนซื้อก้อนสมุนไพรแค่ก้อนเดียวพอ ก้อนเดียวซื้อก้อนสมุนไพรก้อนเดียวราคาแค่สามห้าศูนย์คุณไปตัดแบ่งครึ่ง ตัดแบ่งครึ่ง ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเอาไปอาบน้ำฟอกตัว พอเราอะทุกคนหั่นครึ่งครึ่งหนึ่งเอาไปเป็นสบู่ ครึ่งหนึ่งเอามาทำสวยอ่าทำสวยยังไงมาดู วิธีการได้มาจากพี่วันพี่วันเป็นพี่วันนี่พี่วันบิวตี้เนาะเป็นช่างเสริมสวยที่ดังมากทำผมทำหน้าแต่งหน้าให้ดาราซุปตาเมืองไทยไปหาซื้ออันนี้มา ธรรมชาติออร์แกนิก ยี่ห้อนี้ ร้อยกว่าบาทได้สองขวด ทุกคนนี่ได้สองขวด สามห้าศูนย์แบ่งได้สองก้อน เสร็จแล้ววิธีการนะคะถ้าคุณจะไปกินหมูกระทะคุณจะไปข้างนอกหรือคุณอยากนั่งเมาส์มอยนั่งไลฟ์ในสถานที่ที่อยู่นอกบ้านแล้วมียุงมีแมลงตอนกลางคืน คุณไม่ต้องใช้ตัวนี้ไม่ต้อง คุณใช้อันนี้อันเดียวจุ่มน้ำอันที่คุณแบ่งครึ่งนะคะจุ่มน้ำไปนี่เสร็จแล้วเอามาถูมือแบบนี้ นี่นี่แบบนี้เห็นไหมแค่นี้เลย แค่นี้เลยเดี๋ยวนะทุกคนจะให้ดู นี่นิดเดียวนะแล้วถูให้มันเป็นอย่างนี้นี่ ใส่น้ำด้วยนะใส่น้ำด้วยนะต้องใส่น้ำให้มันเป็นวิปครีมให้ได้นะคะเห็นไหมทุกคนอย่าไปเสียดายเหมือนพี่วันบอกอะค่ะ แล้วไม่ใช่แบบว่านี่นี่นี่ใส่น้ำจนกว่าจะเป็นวิปครีมนะคะนี่ใส่น้ำให้เป็นวิปครีมแบบนี้ นี่ แล้วถูเลยค่ะถูแขนถูขาไม่ต้องล้างออกนะคะจนกว่าคุณจะกินอะไรเสร็จทำภารกิจเสร็จก็มาอาบน้ำแต่ถ้าอาบน้ำแล้วทาไว้เลยไม่ต้องเอาออกเพราะเป็นสมุนไพรแท้ๆนะคะ มันไล่ยุงไล่แมลง ทีนี้ถ้าสมมุติ คุณอยากทำแบบว่า นอกจากจะไล่ยุงแล้วอ่ะฉันอยากทาบำรุงผิวไว้เลยเหมือนเราทาโลชั่น แต่เป็น two in one ทาโลชั่นได้เกี่ยวกับผิวกลิ่นตัวแล้วก็ไล่ยุงไล่แมลง คุณต้องมีตัวช่วยค่ะอ่าทีนี้เดี๋ยวเราลองมาวิธีที่สองนะนี่นะคะปึ้งเปิดไว้ก่อน นี่ทำแบบนี้ค่ะทุกคนดูนะ เอาสบู่ค่ะ ไปจุ่มน้ำนิดเดียวนะคะแล้วเวลาทำคุณทำในห้องน้ำโอเคไหมไม่ต้องมาทำบนโต๊ะแต่งหน้านะคะไปทำในห้องน้ำค่ะจะได้ล้างไม้ล้างมือจะได้แบบว่ามาแต่งหน้าได้เลยเราเอาสบู่จุ่มน้ำหรือก๊อกน้ำนิดนึงนะคะแล้วมาทำแบบนี้เยอะๆหน่อยนะคะถ้าเวลาจะใส่กับอันเนี้ยเราใช้เยอะหน่อยนะคะนี่ปึ๊บ แล้วเราก็ยีค่ะใส่น้ำไปยีให้เกิด นี่นี่ยีก่อนยีให้เกิดเป็นอย่างนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นแล้วแต่วิธีเลยค่ะหยดไปสักสองสามหยดหนึ่งสองอ่ะแล้วแต่เลยนะคะหยดไปเอาที่คุณสะดวกนี่ทุกคนแล้วทำแบบนี้ยีแบบนี้เลย นี่ยีแบบนี้นะคะนี่ แค่นี้เลยทุกคนทำในห้องน้ำนะนี่ ยังหอม ทุกคนแล้วถูจักระแล้ตึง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 เออถูจักระแล้จักระแล้ก็ขาวถูผิว ถูผิวถูผิวผิวก็ขาวถูหน้าค่ะทาหน้าไว้เลยไม่ต้องล้างออก ทิ้งไว้เลยเหมือนการพอกหน้า แล้วมาดูกันค่ะ นอกจากจะจักระแร้ขาวแขนขาวหน้าก็ขาวค่ะ โดยที่ปลอดภัยไร้สารเคมี นะคะไร้สารเคมีเพราะอะไรเพราะของเราเป็น สมุนไพรและใช้ oil ใช้ oil ที่ oil ที่อ่อนโยนเป็นออร์แกนิกเท่านั้นนะคะนี่เลยนะคะนี่ถูอย่างนี้เลยทุกคนแล้วไม่ต้องล้างออกนะคะไม่ต้องล้างออกเลยเชื่อแม่เชื่อแม่แล้วคุณไม่ต้องไปซื้ออะไรฟอกขาวมาเลยคุณไม่ต้องอยากผิวขาวแล้วไปซื้อสารฟอกขาวมาไม่ต้องค่ะเชื่อครูอะไรที่มันเป็นธรรมชาติทุกคนมันจะทำให้ยั่งยืน ทำได้แค่ไม่กี่วัน สิ่งที่เห็นมากกว่าฝ้าจางคืออะไรอยากรู้ไหมหน้าเรากระจ่างมากหน้าเราเหมือนขาวออร่าแล้วสิ่งที่ครูเห็นหลังจากนั้นชัดเจนที่ครูใช้มาเนาะ หน้าไม่แห้ง หน้าเราไม่แห้งมันเลยกลายเป็นเราเหมือนคนหน้าสุขภาพดีอ่ะทุกคนเราเลยรู้สึกทำไมเราหน้าสุขภาพดี